สวัสดีค่ะ พบกันกับอาจารย์แอนสแกนดวง เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาดูดวงประจำสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 31 ตุลาคม 2565 นะคะ ปกติอาจารย์แอนจะดูถึงวันที่ 30 นะ แต่ว่าเดือนนี้อาจารย์แอนจะดูให้เต็มเดือนนะคะ หลังจากนั้นเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ ก็จะดูเดือนละ 1 ครั้งแต่จะเป็นราศี ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นวันเสาร์ ในส่วนของวันเสาร์นะคะ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะคะ เรื่องงานของคุณนะคะ คุณโฟกัสเรื่องงานเป็นหลักเลยนะคะ ตัวคุณเนี่ย หวังว่าอยากได้เงินนะคะ อยากได้งาน ตัวคุณคิดว่างานที่คุณทำนะตอนนี้เป็นงานที่มั่นคงเลยนะคะ สิ่งที่คุณหวังเนี่ยมันจะค่อยๆเป็นไปดังหวัง แต่ว่าตัวคุณเองจะติดขัดติดปัญหานะอาจารย์แนะนำในเรื่องเงินอย่าให้ใครหยิบยืมเงินเด็ดขาด ต้องย้ำเรื่องนี้ในเรื่องของเงินนะคะ ที่สำคัญที่สุดนะคะ ในเรื่องของเงินตอนนี้คุณเองคุณอยากหาเงินนะ คุณกำลังมองหาเงินเพื่อจะสร้างชีวิตสร้างอนาคตอยู่นะคะ แต่จริงๆแล้วเงินน่ะอยู่รอบข้างตัวคุณนะ คุณลองสังเกตดีๆนะคะ เรียนรู้นะคะ กับงานที่คุณทำเยอะๆนะคะ ในเรื่องของงาน ต้องบอกเลยว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินงานความหวังต่างๆ อุปสรรคจะผ่านไปได้ อาจารย์แนะนำนะคะ ให้ขอพรพญานาคหรือปู่ฤาษีนะคะ ก็ได้นะ ในเรื่องของความรัก ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าความรักถ้าคนที่มีคู่นะคะ จะมีปัญหาทะเลาะกันนะ อาจจะมีปัญหาทะเลาะกันแต่ให้ระวังนะคะ ระวังตรงนี้ แต่ถ้าคนยังไม่มีคู่คนโสดอย่าเพิ่งมีนะจ๊ะ ในเรื่องของสุขภาพอาจารย์เป็นห่วงเรื่องสุขภาพคนเกิดวันเสาร์เนาะ บางทีเราเครียดนะคะ รู้สึกว่าโอ้โห คือสุขภาพช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าสุขภาพค่อนข้างแย่นะ อยากให้มีเวลาพักผ่อนดูแลตัวเองบ้างนะคะ อาจจะปวดตาอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือให้พักผ่อนทางด้านสายตานะคะ แล้วก็ร่างกายทั้งหมดเลยนะคะ อยากให้คุณได้พักผ่อนแล้วก็ดูแลตัวเองนะไพ่ต้องการบอกอะไร ไพ่ต้องการบอกว่าเดี๋ยวคุณจะได้เงินเข้ามานะคะ คุณจะได้เงินเข้ามา ในส่วนของการสรุปตอนนี้ตัวคุณเองรู้สึกเมื่อยล้า อยากจะรู้สึกว่าโอ๊ยฉันอยากอยู่คนเดียวจังเลย บางทีปัญหามันเข้ามา โดยที่เราไม่ทันตั้งตัว ส่วนใหญ่เป็นปัญหาจากงานนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะละทิ้ง แต่ว่าคุณไม่สามารถละทิ้งได้นะคะ เพราะอะไร เพราะคุณต้องดูแลครอบครัวหรือบริวารอยู่นะ ตัวคุณเองอยู่ในช่วงของการตัดสินใจว่าจะยังไงดีกับชีวิตนะคะ ที่สำคัญถ้าคนที่มีหุ้นส่วนเนี่ย ก็คือสามารถ หุ้นส่วนหรือว่าทำงานอยู่ การงานจะติดขัดนะคะ แต่คุณ ผ่านไปได้ นะคะ คนที่มีคู่นะคะ คู่จะคอย support คุณนะคะ แต่ถ้าไม่มีคู่นะคะ ต้องบอกเลยว่าเพศตรงข้ามเนี่ยจะคอยช่วยเหลือนะคะ ดังนั้นอาจารย์อยากให้คนที่เกิดวันเสาร์ดูแลสุขภาพด้วย ดูดวงคนเกิดวันอาทิตย์ ต้องบอกเลยว่าคนเกิดวันอาทิตย์อะสัปดาห์นี้ดวงปังมาก อ่ะ อาจารย์ให้ดูนิดนึงนะคะ คือสำหรับตัวคุณเองเนี่ย ตอนนี้คุณกำลังเก็บเงินนะ เก็บเงินแล้วเดี๋ยวจะมีเงินเข้ามานะคะ คุณใช้จ่ายเงินอย่างประหยัดดีมาก คุณจะได้เริ่มต้นในชีวิตใหม่ๆนะคะ ถ้ายังไม่มีคู่เดี๋ยวจะมีคู่นะคะ แต่ต้องบอกเลยถ้ามีคู่นะคะ คู่จะสนับสนุนนะคะ อาจารย์แนะนำให้คู่ของคุณเนี่ยก็คือไปขอพรพญาครุฑร่วมกันอ่ะในเรื่องของเงินต้องบอกเลยว่าการเงินคุณน่ะ สัปดาห์นี้การเงินคุณจะมั่นคงนะคะ คุณจะมีเงินเข้ามานะคะ อาจารย์แนะนำให้คุณไปปล่อยเต่านะ เสริมเรื่องเงินค่ะ ส่วนในเรื่องของงานยินดีด้วยนะคะอ่ะงานคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ จะประสบความสำเร็จอย่างดีเลยนะคะ ในเรื่องของ ความรักอ่ะ ถ้าคนโสดนะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ แต่ถ้าคนมีคู่เนี่ยก็คือให้ใจเย็นๆนะ ให้ใจเย็นๆดังสายน้ำเลย มีอะไรค่อยคุยนะคะ เขาเรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ ทำบุญกรวดน้ำด้วยอ่ะสุขภาพไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่ได้ติดปัญหาอะไรทางด้านสุขภาพนะไพ่ต้องการบอกอะไรคุณนะคะอ่ะณตอนนี้คุณจะมีความสุขนะคะ คุณจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะ ถ้าคนมีคู่เนี่ยมีโอกาสได้แต่งงานกันสูงเลยนะคะ สรุปไพ่ อ่ะ อาจารย์ต้องบอกเลยว่าคุณจะเกิดอุปสรรคเกิดขึ้นแต่คุณผ่านได้แน่นอน คุณจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามา หน้าที่การงานที่คุณทำเนี่ยเป็นหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะทำบุญกับพระสงฆ์นะ อ่ะคุณจะมีเงินมานะคะ จากผู้หญิงนะ และที่สำคัญนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นในการใช้ชีวิตใหม่อาจารย์แนะนำทั้งหมดทั้งมวลก็คือไปปล่อยปลาหน้าเคียงด้วย ขอให้คนวันอาทิตย์สำเร็จสมดังปรารถนาค่ะ ดูดวงคนเกิดวันจันทร์ ต้องบอกเลยว่านะคะ ตัวคุณเองเนี่ยนะคะ อ่ะณตอนนี้นะคะ อาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรเข้ามานะคะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะ ทุกอย่างมันผ่านไปได้ อาจารย์แนะนำนะคะ ให้คุณทำบุญนะทำบุญลงศพนะคะ และที่สำคัญสิ่งที่คุณหวังเนี่ยจะเป็นไปได้ดังหวัง ให้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ และที่สำคัญนะอาจารย์แนะนำนะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับแสงไฟนะในเรื่องของเงิน ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของเงินเนี่ยคุณสามารถนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าหมุนเวียนเงินได้หมุนเวียนเงินได้นะ ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ คุณไม่ได้เดือดร้อนทางด้านการเงิน และถามว่าดีที่สุดไหมไม่ได้ดีที่สุดแต่ยังหมุนเวียนได้เรื่อยๆ เรื่องงานเดี๋ยวจะมีงานเข้ามานะคะ เดี๋ยวจะมีงานเข้ามาให้คุณเลือกให้คุณทำนะ ในเรื่องของความรักถ้าคนโสดเดี๋ยวจะมีคู่ แต่ถ้าคนมีคู่อยู่แล้วนะคะ โอกาสนะคะที่จะมีลูกโอกาสที่จะมีลูกสูง ในเรื่องของสุขภาพอาจารย์แอนเป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะ ตัวคุณเองอาจจะมาจากความเครียดนะ ปวดคอนะคะ ตัวคุณเองรู้สึกว่า ทำไมเรา มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์อยากแนะนำให้คุณได้ผ่อนคลายนะคะ ไปเที่ยวทะเลก็ได้นะคะ ภูเขาทะเลน้ำตกอะไรเงี้ยได้หมดเลยไพ่ต้องการบอกอะไรคุณ ตอนนี้ตัวคุณเองอยากมีเงินเก็บอยากมีเงินเก็บอยากสร้างอนาคตสร้างชีวิตจริงๆทุกอย่างมันค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อ่ะสรุปไพ่ ต้องบอกเลยว่านะคะ ทุกอย่างมันจะค่อยเป็นค่อยไปจริงๆคุณจะผ่านอุปสรรคไปให้ได้นะคุณจะผ่านอุปสรรคต่างๆไปให้ได้งานของคุณมีปัญหามีอุปสรรคแต่ผ่านได้แน่นอนนะคะและที่สำคัญคุณจะได้เริ่มต้นในการใช้ชีวิตใหม่ๆนะ ในเรื่องของงานคุณจะมีบริวารคอยช่วยเหลือนะคะและที่สำคัญเนี่ยอาจารย์แนะนำถ้าคุณอยากขอพรคุณไปขอพรพระแม่ทุรคาได้เลยคุณจะประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องนะคะเน้นย้ำเรื่องสุขภาพแค่นั้นเอง ดวงคนเกิดวันอังคารต้องบอกเลยว่าตอนนี้คนเกิดวันอังคารนะคะโอ้โหอยากได้เงินเยอะแยะเลยนะคะ อยากได้เงินเยอะแยะเลยนะคะและที่สำคัญนะคะ คนวันอังคารอาจารย์แนะนำให้คุณขอพรพระแม่ทุรคานะคะสิ่งที่คุณอยากได้สิ่งที่คุณหวังเนี่ยมันจะค่อยเป็นค่อยไปแล้วคุณจะได้นะในเรื่องของการเงินต้องบอกเลยว่าคุณอยากได้เงินนะคะอาจารย์แนะนำให้คุณรอไปก่อนถามว่าคุณรอแล้วคุณจะได้ไหมคุณจะได้เงินก็ต้องคุณจะได้เงินก้อนโตเข้ามาแน่นอนนะคะ ในส่วนของงานตัวคุณเองมีงานที่มั่นคงอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวจะมีงานเข้ามาให้คุณเลือกหรือว่าคุณกำลังลังเลอยู่ว่าจะไปยังไงดีนะคะ ในเรื่องของ ความรักต้องบอกเลยว่าถ้าคนโสดคุณจะได้เริ่มต้นนะคะคุณจะได้เริ่มต้นจะมีคนเข้ามาแต่ถ้าคนมีคู่เนี่ยนะคะอาจารย์แนะนำให้ใช้ชีวิตนะคะคู่แบบสบายๆอิสระถามว่าจะมีอุปสรรคไหมมีนิดนึงแต่ผ่านไปได้จ้ะในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะแต่ว่า ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยอาจารย์แนะนำก็คือ ไม่อยากให้ทำงานหนักจนเกินไปนะคะเพราะว่าทำงานหนักก็จะส่งผลต่อเรื่องสุขภาพด้วยไพ่ต้องการบอกอะไร คุณจะได้มีโอกาสเฉลิมฉลองนะในสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะคะ สรุปไพ่อาจารย์ต้องบอกเลยว่าณตอนนี้ ตัวคุณเองมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาเนาะทำไมมันเครียดจัง เราจะหาทางออกยังไงหรือบางทีเรากำลังลังเลอยู่ว่าจะไปยังไงดีนะคะบางทีมีโอกาสเข้ามาอาจารย์อยากแนะนำให้คุณลองเปิดโอกาสเนาะเพราะโอกาสเล็กจะนำมาซึ่งโอกาสใหญ่นะคะตัวคุณเองอยากมีเงินเก็บนะ แต่อย่างที่อาจารย์บอกคุณจะได้เงินเก็บเงินนะมาจากงาน เงินจะมาจากงานนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้งานจะได้งานแน่นอนสำหรับใครที่มีงานอยู่แล้วจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะที่สำคัญอาจารย์แนะนำนะคะ ขอพรเจ้าแม่กวนอิมหรือทานมังสวิรัติอาทิตย์ละ1ครั้งจะช่วยทำให้สถานการณ์ต่างๆคลี่คลายไปได้ด้วยดี ดวงคนเกิดวันพุธกลางวัน ต้องบอกเลยว่าตอนนี้คนวันพุธกลางวันนะคะมีปัญหาหนักใจในเรื่องของเงินมากๆเลยนะคะตัวเองเนี่ยก็คืออาจารย์แนะนำช่วงนี้ตัวเองก็ลำบากอย่าเพิ่งไปช่วยเหลือคนอื่นนะ จริงๆตัวคุณเองอยากช่วยเหลือครอบครัวและคนรอบข้างนะคะอาจารย์แนะนำให้คุณดูแลตัวเองก่อนเพราะว่าตัวคุณเองลำบากกว่านะอาจารย์แนะนำเนี่ยถ้าคุณจะผ่านสถานการณ์ตรงนี้ไปได้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำบุญด้วยแสงไฟหรือว่าปล่อยปลาหน้าเขียงตรงนี้จะช่วยทำให้ มันผ่านไปได้นะคะที่สำคัญนะคะในเรื่องของการเงินตอนนี้การเงินติดขัดติดปัญหาติดอุปสรรคนะ ในเรื่องของการงานต้องบอกเลยว่าตอนนี้การงานคุณก็ติดขัดเหมือนกันแต่ว่าตัวคุณเองสู้นะตัวคุณเองสู้ถึงแม้กระทั่ง คือบางทีเราไม่มีทางสู้ก็จริงแต่คุณเนี่ยสู้สุดๆเลยนะคะในเรื่องของความรักถ้า คนโสดยังไม่แนะนำให้มีคู่แต่ถ้าคนมีคู่แล้วนะคะค่อยๆประคับประคองในเรื่องของความรักนะคะในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพนะคะไม่มีอะไรน่าห่วงเนาะแค่ ระวังในเรื่องของขาแค่นั้นเองนะคะระวังในเรื่องของขาแค่นั้นเองนะคะอ่ะ ไพ่ต้องการบอกอะไรคุณเดี๋ยวคุณจะมีเงินเข้ามานะจ๊ะเดี๋ยวคุณจะมีเงินเข้ามาสรุปนะ อาจารย์แนะนำถ้าโสดอย่าเพิ่งมีคู่แต่ถ้ามีคู่อยู่แล้วระวังมือที่3อาจจะเป็นตัวคุณเองหรืออาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้นะคะ ที่สำคัญก็คือถ้าคุณอยากให้งานโดดเด่นแนะนำทำบุญกับพระสงฆ์นะ สิ่งที่คุณหวังเดี๋ยวมันจะได้คุณจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาค่ะและที่สำคัญงานเนี่ย เดี๋ยวอนาคตเนี่ยคุณอาจจะได้เปลี่ยนงานสูงเลยนะ เป็นงานที่มั่นคงสำหรับตัวคุณเองด้วย ขอให้คุณสำเร็จช่วงนี้มันเป็นช่วงแค่ทดสอบตัวเราเท่านั้นเดี๋ยวคุณผ่านตรงนี้ไปได้คุณจะได้รับในสิ่งที่สวยงามแน่นอนค่ะ ดวงคนเกิดวันพุธกลางคืนค่ะ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้คนเกิดวันพุธกลางคืนนะคะเครียดมาก ทำไมอุปสรรคปัญหาต่างๆเยอะจังอะไรก็บีบคั้นจนเรารู้สึกว่าเรากดดันมากๆเลยเราไม่มีทางเลือกแล้วเหรอเราไม่มีทางไปแล้วเหรออันนี้คือสิ่งที่เราคิดนะคะแต่บอกเลยว่าคนที่ยัง ไม่ได้งานเดี๋ยวจะมีงานเข้ามาให้คุณได้เลือกนะคะเป็นงานที่มั่นคงและในขณะที่คุณได้งานเนี่ยก็จะมีงานหลากหลายเข้ามาทำให้คุณลังเลและตัดสินใจด้วยสำหรับใครนะคะที่ทำงานอยู่อยากเปลี่ยนงานสามารถเปลี่ยนงานได้นะ อ่ะแล้วก็ในเรื่องของเงินตัวคุณเองอ่ะอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากจะเก็บเงินอยากจะมีเงินนะคะเข้ามา ในเรื่องของเงินจะมีเพศตรงข้ามนะคะคอยช่วยนะอาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้นะคะจะมีเพศตรงข้ามคอยช่วยอาจารย์แนะนำเนี่ยพาคู่ของคุณน่ะไปขอพรพญาครุฑได้ยิ่งดีนะคะในเรื่องของงานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย คนที่งานดีอยู่แล้วงานติดขัดนะคะขอพรงานจะได้ราบรื่นนะคะคนที่ตกงานก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันขอพรปู่พญานาคขอพรปู่ฤาษีก็ได้นะคะอ่ะ สุขภาพไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะอาจจะแบบปวดเมื่อยปวดขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นเองนะคะในเรื่องของความรักนะ อ่ะความรักก็จะนิ่งๆจริงๆแล้วความรักของคุณเนี่ยมากับเงินนะคะอาจารย์แนะนำนะตัวคุณเองก็ต้องมีเงินตัวเขาเองก็ต้องมีเงินนะแต่ถ้าจะส่งเสริมนะในเรื่องของความรักนะคะไถ่ชีวิตโคกระบือไพ่ต้องการบอกอะไร เดี๋ยวคุณจะมีความสุขนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณจะมีความสุขนะจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะอ่ะสรุปไพ่ โอเคตอนนี้ตัวคุณเองนะโอ้โห อุปสรรคเยอะแยะมากโอ้ยปวดหัวนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยตัวคุณเองถ้าคุณมีเงินเข้ามาเดี๋ยวคุณจะเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ตอนนี้อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเนาะ ที่เขามาคอยเคลียร์อยู่แต่เดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายนะคะอาจารย์แนะนำให้คุณทำบุญลงศพนะ ดีแน่นอน สวดบทธรรมจักรด้วยยิ่งดีค่ะนะคะหรือทำบุญกับพระสงฆ์คุณจะได้งานที่มั่นคงนะคะดังนั้น ตอนนี้คุณอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมายแต่เดี๋ยวคุณผ่านได้เชื่ออาจารย์แอนเป็นกำลังใจให้ค่ะ ดวงคนเกิดวันพฤหัสค่ะ บอกเลยว่าคนเกิดวันพฤหัสนะคะอยากจะมีเงินเก็บนะอยากจะมีเงินเก็บตอนนี้โฟกัสในเรื่องของเงินนะคะค่อนข้างเยอะเลยนะคะแต่ถามว่าคุณมีเงินก้อนใหญ่ไหมมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ในเรื่องของงานเนี่ยมีปัญหาอุปสรรคเรื่องงานแต่คุณผ่านได้ค่ะนะคะต้องบอกเลยว่าคุณจะเจอสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นแน่นอนค่ะอ่ะมาดูเรื่องเงินกันในเรื่องของเงินนะคะต้องบอกเลยว่า อาจารย์บอกตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะคะว่าเดี๋ยวจะมีเงินดีๆเข้ามานะคะให้คุณมีความสุขกับการใช้เงินแต่อย่าลืมคือคุณต้องเก็บเงินในเรื่องของงานถ้าใครตกงานรอไปก่อน แต่ถ้าใครตอนนี้ทำงานอยู่นะคะอยากให้คุณนิ่งๆเนาะมันมีอุปสรรคเข้ามาก็จริงแต่อยากให้คุณแบบนิ่งๆใช้สติในการแก้ไขปัญหาและคุณจะผ่านได้ค่ะอ่ะในเรื่องของ สุขภาพ นะสุขภาพอาจารย์แอนอยากให้ดูแลเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะอ่ะ ในเรื่องของแบบว่า เรื่องขาอะไรเงี้ยนะในเรื่องของช่องท้องนะคะดูแลเรื่องตรงนี้นิดนึงนะคะคุณอาจจะมีความกังวลนะแต่ผ่านได้ค่ะ อ่ะ ในเรื่องของความรักถ้าคนมีคู่จะได้เจอคู่ที่ดีคู่มากับเงินนะคะ ถ้า ใครมีคู่ ทุกอย่างจะส่งเสริมกันนะคะส่งเสริมในเรื่องของการเงินนะคะเป็นสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นแน่นอนไพ่ต้องการบอกอะไรเดี๋ยวคุณจะได้งานที่มั่นคงจ้ะ อ่ะ ถ้าคุณมีงานอยู่แล้วนะคะ คุณต้องใช้สติในการแก้ไขปัญหางานตรงนั้นอาจจะดีขึ้นหรือคุณสามารถเปลี่ยนงานได้ด้วย แต่ถ้า คนที่หางานเดี๋ยวจะมีโอกาสได้งาน 3-6 เดือนแน่นอน ไพ่ต้องการบอกอะไร อ่ะ อาจารย์แอนบอกเลยว่าตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณนะถ้าคุณจะทำธุรกิจหรือเป็นนายหน้าค้าขายที่ดินได้นะคะตัวคุณเองเนี่ย ทำอะไรก็แล้วแต่ก็คือต้องค่อยเป็นค่อยไปทำจากตัวคุณเองนะคะระวังในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลืออาจารย์แนะนำให้คุณขอพรนะคะก็คือปู่ฤาษีพญานาคก็ได้นะคะและที่สำคัญนะคะอาจารย์แนะนำก็คือให้ไหว้เจ้าที่ที่บ้านด้วยนะคะอ่ะ ถ้าเป็นในเรื่องของโชคลองดูเลขที่ที่บ้านนะ ดวงคนเกิดวันศุกร์ ต้องบอกเลยว่าคนเกิดวันศุกร์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณนะ คุณสามารถขอพรพระแม่ทุรคาได้ ตอนนี้คุณจะทำอะไรคุณสามารถทำได้นะคะ คุณสามารถควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้นะ ที่สำคัญในเรื่องของงานเนี่ยนะคะ จะมีผู้ชายคอย support คุณนะคะ อาจารย์แนะนำให้ทำบุญกับพระสงฆ์นะ คุณมีโอกาสทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เป็นนายหน้าอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ หรือตัวคุณเองอยากคิดสร้างบ้านสร้างอนาคตนะอ่ะ ในเรื่องของ งาน ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของงานนะคะ ตัวคุณเองอ่ะจะต้องทำด้วยตัวคุณเองนะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ แต่ระวังออฟฟิศซินโดรมคุณจะได้เงินจากสิ่งที่คุณทำนะ เงิน ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ละค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณนะคะ ในเรื่องของเงินนะคะ คุณอยากได้คุณคาดหวังขอพรท่านได้เลยจ้ะอ่ะในเรื่องของ สุขภาพ นะคะ จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะ ถามว่ามีอะไรน่าห่วงไหมอาจจะเป็นช่วงหลังแค่นั้นเองนะคะ ความรักถ้าคนโสดโสดไปก่อน แต่ถ้าคนมีคู่นะคะ ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างโฟกัสในเรื่องของงานนะ อยากสร้างอนาคตนะคะไพ่ต้องการบอกอะไรคุณเดี๋ยวคุณจะมีเงินเข้ามานะคะ อ่ะ สรุปไพ่ อาจารย์บอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณหวังเนี่ยคุณจะได้ตามหวังนะคะ หลังจากนี้คุณจะเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์คุณอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรเข้ามานะคะ แต่ทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายค่ะ แนะนำให้คุณทำบุญลงศพนะคะกรวดน้ำอุทิศให้กับบรรพบุรุษเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ดังนั้นน่ะ อาจารย์อยากแนะนำให้คุณสู้ทุกวินาทีคุณต้องทำเองคุณถึงจะได้เงินมา ขอให้สำเร็จค่ะ